โบไปบ่าดะไเนี่ยข้าวหวานเนี่ยฮะอู้ข้าวาหาาวานก็มีไปเบิง้งไปเทื่ยวเนี่ยอย่างไรเนะาะฮะเอาไปเขาบอไปไปสวัสดีสบายดีนะพี่น้องเมื่อนี้กัดสีผ้ากันไปเบิ้งของถูกๆแล้วข้าเพิ่งของถูกก็เริ่มมาส่วนตัวไปเนาะ ส่วนโปรไปเบิ่งเนาะปลเทืาเขามีเนี่ยเขาอยากลเขาเกาแต่ไม่แต่เนีอมงายไเขาสื้อไปแบนคูเ่ใช้แบนพรอมเรียบร้อยเรียบร่างเนี่ยปลาเสือสมาสิคือกันแต่แต่ยี่สิบบาทเด้หน่งเนีะพวกินี่บทเท่าไหรนี่จ้าะนี่ลนนี่นี่บิตนี่บร์ตอีนี่ยเทิรบร่อยหนึ่งงยง่ี่ด็บไปซื้อซ้สงตมกันนะฮะตัไยี่สิบาทง่ายงเอ่นะ บแต่มันบวคันจนนะมันบริคันนะเสือไมมได้เสือขาม่เสือมือสองเสือเอมือหนึ่งไล้ปลาอยังบะท่านออกซ้มปลาฮะไอบงเนาะบะเทอไม่แน่องไรไม่ถวยกางๆแก้วแหงแก้วกิาแฟไม่ตายงงๆกาบาดโอ้เจารงสบวเว่าห้าุวมันสียู่หมืองไรเนาะปลาพี่น้องตอนนี้อยู่ร้านทุกจอยครับอริบัตเนาะนี่นี่นีนนเน่นเนีนีี ได้เดี๋ยวพ่อจอยโทรศัพท์มาไม่ได้ดอกต้องไปให้คนที่เขาให้เป็นพัวเกี่ยวกับยูทูบยูทูบจ้ะฮะี่เนาะขวคอยยังบ่ไงก็คืออ่ะขวัญกระปุ่ยด้วยคอยคุณแม่แบบเฮิร์มๆก้าวผ่านุๆพิการมาจังสีให้เรามาเบิ่งนหายโอ้ยคนนี้มันเหนื่อยเกินบัญชีบัญชีเก่าบัญชีนี่เนาะไปหาเบิร์นเนาะ มันนี่จะคนขี้ในกูเกิลคหน่เออเราไปหาไปอ่านไห้อยู่ในนอ่ากับยานนอหยันมันฮาับเเป็นฮอากับรถยานแน่นนะกปด้ยขุมข่อยก็นได้สันทไปห่าดิบบบีบบบมันคือเป็นหนึงสี่มันก็เลยบอกไปไปลงยูทูปไปก่อนเพราะแล้วเอาเ็ดวิเป็นเนาะเอเอาเห็ดวิเป็นนกำไปไปไปพี่นอไปบ้วยน้ากันด้วยแต่่าปหูว่าอยู่หม่งไรแด ตามหาเอาค่ะสิพาเจไปหาเพื่อนกับายของเงียบเพื่อมือด้วยใกล้ใบใบเดี๋ยวนี้ของผลของมันไก่ผนยังหลายอยู่ข้าวมันไก่ยังเหลือเยอะอยู่ค่ะเค่ายเงียบเพื่อนมาค่ายเงียบขายเงียบพี่น้องค่ายเงียบเพราะว่าโซกซ้ำมือเลยเขาบอกว่าคลองถูกมากเนาะ9บาทเพื่อนมาข้างนอกก็อยาก มาถูกน yup. ีพวกอไหวคขึ้ยังเลเออแม่นแต่ว hm, ่าสิบบาทสาบานีเก้าบาทได้พี่้องเข้ามาโปโมซันนี่เดีมั้งพี่น้องไปเบิ่งเพื่ออกไรเนาะแต่ก็เจี๊ยดเจ๊ก็เจี๊ยขึ้นเก่าเลยแหละซื้อามาซื้อใบบ่มือยืนกันซื้อเฮดใบบอไปเลย ปเจห้าหันนักหนักนักาของถูกอยู่เดีวหฮาหันไปเงินฮะตาซีเออซิปัวเก้าบาทซิอันกับเก้าซิได้สั่นไปห้าบ่งจอกแก้วเอาเขาได้ขอยอไรเมื่อไปอยู่เพือนนะถวยหันกว่าแตงไทยว่าเราไปโค้นนกเลยร้ายมันว่าถวยบ่วงหันเก้าบาทเาบาทเลาวก็ได้สิไปไปไปบุบ้านหนี่ก็มีแต่ว่ามือนีคอยทามแล้ก็บริญญ์นะกบ้ามีบอลแล้วก็บ้าบุงบนใจ เสิไปเบิ่งเองเฮาอปะสิพ้าจะไปเองคืนเจ้คืนพี่น้องบัหัมาหาเก้าบาทเก้าบาทบ่เห็นสำเรอสำเรอพาเจ้มาเก็้บบกระถินเลยซะจ้ะเออจักยีซอยเก้าบาทฐานะมาหาเบิ่งของถูกเก้าบาทเขามาซื้อช่องซ้ำมือเขาบอกมากกับมารอหาพูดออกขอหนาตลาดคุณพี่น้องโบเห็นกรับเขามาอีกกรับเขามามาหามารอหาแทวหนี่งโบเห็นครับยีไซกระถินเท่าไหร่เออบัดนี้ เชนยอดกับทิ้เจ๋แล้วก็บ่ผาดแลวเจ๋ห่นเจ๋มากมาเก๋กวทิ้จักมือของเสาเราไปดูอีปลาข้องสามู้ไอ้บอสแชทแล้วบุงหูแล้วบอเขาจักเจ๋นี่ห้ามห้ามเหยียบท่อท่ออะไรเจ๋ ไอ้เจ้าเจ๊เพิ่นไปเก็บเนาะถาเพิ่นอยู่นี่ซะเออมีบ่เจ๊โผเพิ่นไปเก็บบวบกะทิป้ากูคาจะไปเก็บบองไมปยย้ป่ะเยอะเก็ป่ะเนี่ยวมันกะทิน,นี่สุดยอดแด้เพิเ่เจ๊นี่ อืโอ้โ้สังตามืนอหน้าเขาบอกไปได้ข่อย่างเข้าหายเพราะดีเขาไปด้วยมาเต้นหน่อกระทินเนี่ยจะเข้าหามจะเข้าบวหามบงูแจกระเพื่อนเอให้เห็ย็นมากระทินจื้กบมากเทอเก็บไร มังสีซุ่มภายในเบิงานได้ไดพคจกักยูไซคลองถูกฮคลองถูกกับโเหิเียงเลยมาสิมหาหาซื้อถัวยเมือ่อใบบานเมือ่อใบเพื่อนเพื่อนเพื่อนตัวเองนะบรท่นดได้ไถั่วไดเพื่อนไม่เพท่านใดมีถั่วสามมิตบ,บวต่วงเออมีแต่นจอกแก้วฮะถัวยบ้ท่านดมี เคยเงี้เมื่อกว่าบริมีใส่กินได้ค่หามาสิมาห้าซื้อเอาเพป็นว่ามันถูกแน่้ยได้เนี่ยเก่าหวานเพื่อนบริมแต่ยางดีๆผูกอ่าพวนเฮ็ดง่ายแขางๆเพิ่นบอกว่ามันถูกไปซื้อมามีแต่ตยางดีๆเพิ่นไปซื้อมาบอกได้ๆมันก็เรื่องบาเออมามาเบิ่งมาเบิ่งกับบริมิแซมหรือว่าเขาเก็บหรือเปล่าเขาเก็บหรือว่าจับเจอไย้อย่างเขาเศร้าขายเดี๋ยวว่าจับพย่างเขามือสุดท้ายว่าจับผมว่านะฮะอย่างมือสุดท้ายมื่เนี่ยสาธิว ่เลได้หมทให้บามให้เด็กเนี่ยข้น้อเขาว่าอยู่ลังอยู่ล้งหลอกไม้อีกหล้งตลาดดอกไม้อีกแล้วมันก็มีแต่อทีจนออกออกคอดนาตลาดไทยอีกตจันก็บกระนกระนี้จะมาเขาสิให้าอจังวดนนั้นม่จับผก็ยยอนนี่อป่อยีิรักงอยกระทินหรเออก็วอามันเป็นชนุนชานะไปผปทางตัดทั้งตันได้เขาเขาหามเขาบจัไปห้ามเมื่อไปกบนี่ม่าหาม ไปก่อนพี่น้องครับเดีไปหาต่อก่อนเลาก็ตามหาจนเจอนะเจเนาะเขาผ่านไปเลยรอบนึงเด้อพี่น้องนี่นี่เขาผ่านไปแต่รอบนึงเขาบงเดี๋ยวไันกลับมาเบิ่งอีกเค้นปลายเก้าบาทเนาะปะข้าเจไปสปินเก้าบาทก่อนเจเน่ถ่าอยู่บเลยอยู่ข้างในอีกคนเนาะไอเจอูเก้าบาทเพิ่งเปิดใหม่เพิ่งเจอจากไหนเบิ่องบนเบื้องละข้า้ำปลาเก้าบาทอันนี้จักอันอะไรนี่แค่เก้าบาทเนี่ยปลากระป๋อง ตากระป๋อง,รองเรืออันละเก้าบาทคือกันไหนมั้งนี่นนปะ่ะเจออ่ะเก้า <9 S 2> บาทเออมีแตรเนี่ยเก้าบาทฮ่าจนเจอพี่น้องทุกอย่างเก้าบาทจ้ะเก้าบาทก็เลยได้ซื้อแก้วมันเป็นตหาหักดีน่ะแก้วมเป็นตหาหักสูสิบสิบเก้าสิบบาทฮ่าหาจนเจอแล้วนี่ด่านคน แต่อยู่ข้างใน้าทายรไรน,นี่เสียงเท่เงเลยเต่งเพิ่นเพิ่นเปิดเท่งร่างไรยามันติดเพิ่น,นเ,ออเรืออ่องออกมาใช่เริ่งอยงยุคหน้าพี่ลายแก้วสิเป็นคนมักซื้อแกว้วจะเป็นอย่างเย็นแบบที้องงานแน่นี่เขได้นี่ไอซิปซิปเก้าซิปบาทซิาถูกอยู่จ้ะพี่น้องถ้าเดาไปซื้ออยู่ดีเอบายค่ะแต่สีนีอยู่ประมาณซิป ประมาณ10เซต12อยู่แหละนี่เพราะว่าเพื่อจะถือแต่อยู่ดีวา,ายเนาะาตรงแตกด้วยนี่เจ้เพิ่อก็ยังมันก็นสีแบบแต่สมราคาดีที่เดียวมากแตของราคาเก่าหวานเนาะน้ำปลาก,กเาา็เก่าของคนแบบคล้ายๆคือเปิดด้านไม่คนจัดร้านยังประเทได้เตรียมซ้ำเขาเนื้อแต่เห็ดไปน้ำจัดไปน้ำขายไปน้ำแต่ว่าลูกค้าก็ร้ายอยู่ อย่างเก้าบาค่ะเป็นเะแต่สิบ่มี่ยังขุมทองเอาแก้วอหรอกเนาะเลือกเกลือสีใบแต่ว่าอยู่อยู่เพื่อนก็มีแต่แก้วอถวยโบมี่อีกถวยสิเอาก็บ่ได้เอานั่นนี่เพราะว่ามันใบน้อยได้ใบน้อยอยู่อยู่เพื่อนก็มีอยู่มีได้อยู่อย่างไรใบใหญ่ๆมันถอดโบคอยมีนี่แต่สิไปซื้อเอาอยู่ร้านค้าบัดเมื่ออยู่บ้านพุ่นสงกรานต์นี่แหละก็มั่งก็สิซื้อเมื่อเนี่ คือประมาณรูนึงเข้าไเจก็บอกมากอ่ะ้าเจบตามหาเก่าบาจนไดเนาะเขากลายไปรอบนึงได้อีกยังเนี่ยใ้น้ำปลาเก้าบาทเก้าบาท้องเบื้งอาน้ยากับเก้าบาทพี่แต้ทุย่างเก้าบาทเลยพี่น้องอย่างไรยังมีไรย่างอยู่ ช่งซีดีอยู่เลยอะดียูกับช้มราคาอยู่ดนซราคาอยู่คนกะบาทเงินเอาวิบสิ่กระ่นกันซิบบาทถไหมะเ้ยเ้ยซิบสิระ่นกัน่าไรเพิ่ิบาทนั่นเออยู่บนอื่นิบาทนงซิบสิ่งจะซิบบาทเป็นไงโจยได้ใช่จเนังเนียวเลยจะเนังเนียวเลยใช่แต่เพื่อ ซื้อมากกับไส้ดูได้ส่ดีบ่บ่มีเหน้วมสีใส่ดีบ่วท่านขอซื้อของทุมกับสามอันยี่สิบแห้งถูกกบนะสอันยี่สิบอันนี้วันไห้ว่าเด็กเสียสื่อตามหาตงมขอเหนก็อยากใส่อยู่ได้หันแต่บ่าใส่ซื้อมากเลยกับมิลนเต้ที่้านชาข้าใส่เลยก็ถิมอืมใได้เลกัช้าวน้ต่อมนการไปตอบบ้าง จักแล้วแม่บอแม่ก็ไปไปผ้าเจไปเก็บหนอนกระถิ่นก <มา S 1> ่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเจมาเก็บหนอนกระถิ่นพี่น้องพี่เด้อพี่น้องไปพ,ยพยายกมาเด้อซื้อร้านจังไล้เลยผูเห็นป่าด่านซ้ำมาเลยนิแต่บาร์หาชินช้นสินค้าเริ่มต้น9บาทเพิ่อเขียนไปในหน้าร้านเพิ่นแจ่าบอกขวัญก็ไม่เคยเห็นดอกพี่แต่บอกว่าล้างตลา,าดล้างตลาดดอกไม้ก็รอฮอะเอารอฮะเอาของผู้เห็นดอกเลยแต่เทอนหนึ่งนี่ลูกค้าวก็ เรวมข้ามาเขาก็บซือศิโลหายแหลกป่ะพี่น้องเขาไปก่อนทางใร้านชวนมาบ่ให้ซื้อบ่ให้เสียเสียไป่ร่มไม่ได้พี่น้องเอ้ยได้เก้าบาทเดตตามตามหาเก้าบาทได้เก้าบาทเดตก็มาตามหาปกตะทิงเพื่อนในวันเ็ปอยู่ข้างบ้านเขาซ้ำได้หายเขาเสียหายด้วยบ่หายกับบ่หายกับป้ายหายๆเกจพอดีทางถนนบ่อนั่นแล้วทำอะบ่สาธารณะบ่เออ เรื่องเก็บกระทินนี่มาระรับมึงโหลดอถคัสรับเจ้เด้อพี่น้องเอ้ยนั่นก็บซีดเดดเด้แแต่เขาก็ทนนะเพราะว่าเขาช่วยเพิ่นมาเนาะเขา้าใหญ่เพิ่นมากถ้าเขามาสื่อของเก่าวาดเนาะตายปู่จไปใช้เขาก็ไปน้ำฝนได้แบบนี้ถ้นงานนี่เขาก็ตัดถิ่มเลย,ยพี่น้องเอ้ยย่างตามพนันช่างเลยได้บ่เจ้กระทินน้อยกับทินใหญ่เออน้อยคนจนะีคืนให้เจ้าสวะมะก็ท้ายคนจีคืนให้เจ้าซะตกลงใส่น้ำหมักจัาเขาก็บสีดหัวเอาคนจีคืนนะ คิดเอ้นี่นี่นี่จะเชยวเทิงวะค่ะคุณได้อยู่งอะไรกับหูวมันบกคือตะกอนได้บกกกันทิ้งไม่เห็นเราเดี๋ยวมันสึงจะเป็นหยิบลุงบ้านหยิบลุงบ้านวะซา่ย้อนวะย้อนมาเก็บบกกระถิ่นหยิบเนาะเจนเป็นคนเก็บซะใครบอกคนสิขึ้นในเพื่อนเหรอเด้อโอ้ยฮิดฮอดบ้านฮิดฮอดเมืองเด้เห็นหัวเนี่ยนี่เนาะเจนเนาะเห็นหัวเห็นเท้าเนี่ยนี่ โอ้ยแบบคู่งกบดได้แบยแบคแย่ยังสิไปตลาดอยู่เออเฮ้ก็ไปซื้อเขาตัดด้เขาตัดเจนี่พี่น้องนี่เพราะว่าสงไสัยมนอจสิเดเดมาทางถนนเนาะคู่เท้เจนี่ะหยอดใหญ่มากผูเห็นบ่อีท้องนอืม้งเจ้ากองนะักเ้หักเขาเขาปลาไว้หัจเอาหักหลดนะเขายังหักเลยนะ กะทิง้งใหญ่บปะนี่บาร์มาเป็นกะทิ้งใหญ่เนาะนมันมีเพียรได้หันโต้้กะทิใใหหญ่มมันีีเยไปบ่เอาหรอกมันมีเพียรไปแย,<อ>ย่งกะทิ้งหน่อยบเรือเขาได้แหด๋<อ>ไปตลาดต่อแล้วพี่น้องเอ้าเขาไปซอยใหญ่หน่อยมันกี้สีบริสุทธิ์<อ>ตลาดได้โตเาครับไปตลาดตีไปซอยเนี่ยพูครับอีเด้กครับกรับโมงเก้าอีเด้พูดเนี้ยฮันเขาไปซอยเนี่ยผูเขาบอกคับไปทางตลาดนะ ะพูดๆแต่ยางไปเก็ะผู้ๆไรบักกะทินเดียวกับมาหาบะคุ้งต่อพี่น้องเพราะว่าเาอยากกินตามบะคุ้งเลยพักกันไปเก็บบักกะทินเดียวกับมะฮาหาบะคุ้งต่อว่ะนี้ยบะคุ้งกับฮายากเลยเพราะว่าบะคุ้งมันแพงแต่ข้าวตะกรอนมันเบาแพงนะ บ้างสหน่วยสองหน่วยยี่สบามหน่วยยีเนาะโอ้แล้นี่หายากกี่ล็บอ้นี่นี่นเป็นเไห่นี่ันบเสบหน่วยเนีนี่บ่เจ้าสิเดียววะหันพยายามดูกระิบบ่พยายามไปทั้งหัคนบ่มาบ่มีจังมาเอาบับ่อ้าพร้อมกับ่คคอยได้เนี่ยตอนเย็นเข้าขั้นมากยากัพร้อมบ่คคอได้ ถากันไปหาใสหาสื่อของเก้าบาทเนาะเก้าบาทเดกาสื้อของเก้าบาทเดีกยวกาเก็บหนอดกัทินเห็นเออเมื่อน้ำเก้าบาทไหนเราหาคนแล้วก็เก็บยนอกทินหน้ยกทินนก็มาเราหาบากหูต่อว่นี้มาคุกมาคุ่มันอยากแพงนะคุณ้องดนี่ต่ก่อนหันถูกถูกสามหสมหน่วยยี่สิบมือนะเจเพิ่นไปจับสมหน่วยสี่หน่วยแ ร้อยหาสีบ้าพี่ทพี่ท่านหาสีบาทเอาเอาไปขั้นสซมห้คู่จอยใรค้ขายาขายเย็อจะรู้เหตุเนาะไม่มาพี่สาวก็มาอยู่ไหนอะโอ้โหเจ้เมือมองไม่ดีพี่กระดงแน่เลย ลูกไลเดดยนี่คามปอมว่านี่คพเนหว่านี่คุยมากเข้าไนช่วปโอคุณว่าเข้าแบบคามปอมโอไปตีไปพุ่งไปงนี้เขาอยู่ไปเป็นซี่ปูทุ่งเลยทุ่งละซ่หาดูนลยยุ่นไปยุ่นจะขยาจะเป็นแบามปอไหมพวกนี้เป็นแบกคามปอมเนาะวล่ากระทันรเน่าฮะจะพอนีว่าแบบคามปอแล้วเนี่ยมันไกลเ้ยปอ เราวาจอเบิ้งเบิ้งหันที่ไหนจอระเทเบิ้งซำเาจะมาซื้อขี่เลยะกำลังสิงไปเขาเอาใจโดดไปบรัทเลยแสซีสังยงเดีิมาเงี้ยงนี่บับบวบโอ้บบกบวกพลังบบกบวกสุกุนีสุกุนีกม่อยู่เรื่องสีอมเนื้อเพเนื้อซื้อบ้านจนมันเน่าเลืองแบเขาตู้เย็นนากต่เห็ดกบส่หมูอยู่ แล้วบุมี่สมบูรณ์บุมี่แบบคู่จ้ะฮะไปแบบคู่แพงกับฮายาะยะแบบคู่กับแพงกองดูรากอยู่ถิมขยาน้ำเก็บกินกับมี่เนาะเขาถิมนะเอาเก็บกินกับมี่นะยามันถูกเออยะเหมือนเขาปรตถิเหมันจะรองเคี่ยวเขาก็ขายเราหาอัน ก็คนอีตดเยวค่ะี่คนยมูเงเขามีร้านข้านแบบแค่นี้ปตงดล่ะแค่กิเต็มหมดแ้วนะเต็มหมดแค่นตื่เนี่ยมู้าหั่เต็มเต็มหมดลแค่ตอนแรกๆมากพนกเก็บ ้องร้อยปนม,มาคุ้งแย่ง้า้พี่น้องเลยห้าสิบไปหาเป็นหน่วยหนึ่งสื่อนุกไปได้้า,ายบ่อยหรอกกินบว์าหวบบก้แบบก้าคนทุ่งลบบสามบบาทไปใส่น้ำพ้นี่นะขี้ขาดค,คนกินก็นิ้กินพ็ทนหรอกสิโลโหาโลครับสื้อุกบ่อยห้าสยี่สิบบาทค่ะหาใจโยมันถูก chờ muốn lại đây bà đi sao mà hà bà khùng nhà khùng sai thùng giây bà chưa, hạt, không, này, ui, thù bà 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 thám bà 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 เออนเรือกเรือพกกินหอกเจ๊เอ้ยไปเบื่อพักเลยูินี่พักมร้ายร้ายร้ายเบื่อพักเลยไหวสได้ก็ตามบอกห่ง่มันงูไปฮะนี่ีไก่ง่วงมาโทษมาหาด้วยบะพักมีสี่ซอบนะก็ได้กินหรอกบะกุ่งนะใช้ใช้ มัเมนมกแตงมกแตงมกคุงบ่ได้เห็นบ้างเลยเดี๋ยวนี huh. u, u, uh. h ap. H ap uh ้าไปอาจะเป็นลูกตุ๊กตาเราค่ะใช่อาบอ้อยาเอาหรอคะไอ้ฮะบุไม้เขาเดียวบิ้งเพิ่งจะไปผักกส ลายกับพี่น้องมาคู่ด้วยนึงยี่สิบบาทแต่ยังไช่อยู่แต่ฆาตกรซ้ำหนีหันสามหน่วยพี่กับสองหน่วยยี่สิบหน่วยลยยี่สิบยังโอเคอยู่ซ้ำหนี้โอเคอยู่เอาไปได้มาได้อยู่ที่เราซื้ออยี่น้อยกูนี่ซ้ำแขนกว่านี่กัะพี่น้องแขนกว่าน้อยยังไงสามสิบบาทด้วยเนาะแต่แต่แต่จำเป็นเขาต้องเอาเนาะ บเล่าว่าเอามะตัมมาอยังนั้นหรอกคุเอามาใส่เนื้อคุณเพราะว่าคนณคิดเนื้อแห้งเนื้อแห้งค่กกับบานเนาะบอกกันด้วยว่าโอ้ขมอยากเอาจุกดีนะหน่วยน้อยซ้ำแค้นคนนี้ลูกเราซ้ำซิบบานตอนนี้เขาได้ครบแล้วก็มึงห่อแบบนี้เนื้อสฮ่าอยังอีกเจ้ไปไปหาพวกเครือคนเด้ดือมาห่าหาพวกเครือคนก็ยังตำแซ่บนื้อยากกินสมไหมเมือนนี้ เออบ้าคนทจะทามผู่อย่างใช่ทามมาจ่อยซ้ำโธ่แล้วหูยปอดีพ่นบ่าพ่นนั่นหันนั่นเด้พ่นตัวหันพ่นจังไรพ่นตัวอะวะพ้นตัวจะหูบ่เพราะก็หูบหรอกคั่ว่าเพาคนว่าคนบามันคือจกขีด่นว่าไปทามคนผูกไปทามคนผูิ่นบ้า่นเพิ่นว่า บอกแล้วว่เจ้าจะพูดว่าสันพก็วัวพก็ว่าไปตามคนเองขุนเพิ่นบ่าเออผนบอกมืงจ้านีแต่ว่าแก๊มันได้บ่ไรกับพหูเลยเราบอกบอกขอเไเจ้าหูเลยขอมาถามเจ้ามันนะหูแล้วค่ะบอกคอยมวนใหญ่แ้วขอสั่วนเดียงร้านหน่อยเนาะขอเอว่ามาเทาไหรดีจะดีไปได้ขค่อาจะดีไปซิบิเรเนขอ่เรือว่าม่ม้านี่ เจา้าดีไปได้คนบว่าอะไรว่าเพาะได้ไปหายางขี้ไดกับมันอไม่ยางขี้ไดกับมันอะไรเก้าเดือนจังมากคว่าเพาะได้เปหัวกเงินด้เลยคว่ามันได้เ้าเด้ยมกันไนได้คว่าหรอทำอะไรไปรเดินคับว่าดีไปหดมันเก่าเดือนหาแปดเดือนกลัวจั็มากคว่า อะไรไม่ได้ทำอะไรจอยทำเอองูอะไรก็ได้ก็ดีไปแต่บ่าเฮ้ยไปไปเฮ้าเมื่อก็พี่น้องเลยไปเจอกันอยู่หองขุดซ้อนกินตั้มบักฮุ่งกูเนี้ยเจเจตั้มมาเรื่อกินซีมือพันเฮืองเดี๋ยวนี้ก็อยากว่าเป็นเดือนไหนใครมาเรื่องกินจะตั้มค่ะจะแม่แต่ว่าเจเจเพาะกอเชจเชจแก้วคอยเออไปเต็มคไปมาประเด็นเกมเนาะเอ่อคลิปนี้ก็ขอลาซัมนีทไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งคลิปต่อไปหรือพี่น้องบาสิไปทำอาจอยว่าเพิ่นทองจริงบอรหรือบอรจริงไปเบิ่งคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย